ยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชมสะอาด ดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ ประชาชนชมสะอาดมีสุขภาพดี ด้วยวิถีแห่งความพอเพียง มีพันธกิจ 3 ข้อดังนี้คือ 1. พัฒนาระบบสุขภาพชุมชนเข้มแข็ง 2. พัฒนาระบบบริการสุขภาพทุกระดับให้ได้คุณภาพตามมาตรฐาน และ 3. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีวัฒนธรรมองค์กร ทำงานเป็นทีม สร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ เคารพเชิดชูผู้ใหญ่ ร่วมใจสามัคคี เป็นต้นแบบที่ดีด้านสุขภาพ และมีเป้าหมายคือ ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน ภายใต้การดำเนินงานของบุคลากรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชมสะอาด นำโดย 1. นายเมธาสิทธิ์ บุญบุ้งทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชมสะอาด 2. นางสาวพิสมัย บุญชัยดุ้ง นักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ 3. นางสาวศิริลักษณ์ กุตัน นักวิชาการสาธารณสุข 4. นางสาวกัลยาณี คำหาร แพทย์แผนไทย 5. นายวุฒิพงษ์ ใจดี พนักงานทั่วไป และ 6. นางสาวรุ่งนภา แกะทอง พนักงานทำความสะอาด โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชมสะอาด ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลชมสะอาด อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด อาณาเขต ทิศเหนือติดกับตำบลบุ่งเลิศ อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศใต้ติดกับบ้านโคกศรี ตำบลชุมพร อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันออกติดกับตำบลเมยวดี อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด และทิศตะวันตกติดกับบ้านชุมพร ตำบลชุมพร อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลชมสะอาด มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 31,147 ไร่ หรือประมาณ 50 ตารางกิโลเมตร รับผิดชอบทั้งหมดจำนวน 9 หมู่บ้าน 1,430 หลังคาเรือน และมีประชากรทั้งสิ้น 4,295 คน ด้านการศึกษาตำบลชมสะอาด มีโรงเรียนในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลชมสะอาดจำนวน 2 แห่ง โรงเรียนขยายโอกาสรับนักเรียนจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 1 แห่ง โรงเรียนระดับประถมศึกษาจำนวน 1 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 2 แห่ง สถาบันทางศาสนา มีวัดทั้งหมดจำนวน 4 แห่ง คือ 1. วัดปราสาทวิชัย ตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 2 บ้านศรีสะอาดพัฒนา 2. วัดชมสะอาด ตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 3 บ้านสะอาดสามัคคี 3. วัดโพชัยศรี ตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 7 บ้านศรีอุดม และ 4. วัดชัยเจริญ ตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่ 9 บ้านชัยเจริญ ด้านการสาธารณสุข มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจำนวน 5 คน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 164 คน ปัญหาสุขภาพ ข้อมูลด้านสถานะสุขภาพ ร้อยละหญิงตั้งครรภ์ได้รับการฝากครรภ์ครั้งแรก ก่อนหรือเท่ากับ 12 สัปดาห์ มากกว่าหรือเท่ากับร้อยละ 75 ผ่านเกณฑ์ ผู้สูงอายุที่ได้รับการคัดกรอง ประเมินสุขภาพ 9 ด้าน มากกว่าหรือเท่ากับร้อยละ 80 ไม่ผ่านเกณฑ์ ผู้สูงอายุมีแผนส่งเสริมสุขภาพดี Wellness Plan เท่ากับร้อยละ 60 ผ่านเกณฑ์ ร้อยละของผู้ป่วยนอกได้รับบริการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มากกว่าหรือเท่ากับร้อยละ 30 ผ่านเกณฑ์ สตรีอายุ 30 ถึง 70 ปี มีการตรวจเต้านมด้วยตัวเอง มากกว่าหรือเท่ากับร้อยละ 60 ไม่ผ่านเกณฑ์ ผลการทำประชาคมและจัดลำดับความสำคัญของปัญหาด้านสุขภาพ ปีงบประมาณ 2568 พบว่า 1. มีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น 2. โรคเรื้อรังเพิ่มมากขึ้น และ 3. ยาเสพติดในชุมชนเพิ่มมากขึ้น การประเมินคุณภาพมาตรฐานบริการสุขภาพปฐมภูมิ เพื่อการพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิ Primary Care Service ประเมินทั้งหมด 8 ด้าน 1. ด้านระบบบริหารจัดการ 2. ด้านการจัดบุคลากรและศักยภาพในการให้บริการ 3. ด้านสถานที่ตั้งหน่วยบริการ อาคาร สถานที่และสิ่งแวดล้อม 4. ด้านระบบสารสนเทศ 5. ด้านระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ 6. ด้านระบบห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข 7. ด้านระบบห้องปฏิบัติการเภสัชกรรมและงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ และ 8. ด้านระบบป้องกันการควบคุมการติดเชื้อ 1. ด้านระบบบริหารจัดการ มีการทำงานร่วมกันของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ และคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล มีการปฏิบัติการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ ตัวชี้วัด และเป้าหมาย ได้รับการสนับสนุนบริการจากโรงพยาบาลเมยวดีในส่วนของงานจ่ายกลาง มีเวลาทำการไม่น้อยกว่า 8 ชั่วโมงต่อวัน และมีระบบบริการจัดการเรื่องร้องเรียน มีตู้รับฟังความคิดเห็น 2. ด้านการจัดการบุคลากรและพัฒนาศักยภาพในการให้บริการ มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว คือ นายแพทย์พิเชษฐ์ พันธุมา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมยวดี มีศักยภาพในการให้บริการสุขภาพปฐมภูมิ มุ่งหมายดูแลสุขภาพของประชาชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และมีแผนสุขภาพชุมชนกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลชมสะอาด มีกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน และจัดบริการสุขภาพปฐมภูมิ ครอบคลุมทุกระยะเฉียบพลันและเรื้อรัง 3. ด้านสถานที่ตั้งหน่วยบริการ อาคาร สถานที่และสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการให้บริการ มีความปลอดภัยต่อผู้ให้บริการและผู้รับบริการ มีการจัดการสิ่งแวดล้อมภายนอกและภายในอาคาร ดำเนินตามมาตรฐาน 5 ส 4. ด้านระบบสารสนเทศ มีแนวทางการปฏิบัติเรื่องการให้ข้อมูลบริการสุขภาพปฐมภูมิ มีการจัดทำระบบข้อมูลการให้บริการที่เป็นปัจจุบัน ส่วนที่ 5 ด้านระบบบริการสุขภาพปฐมภูมิ มีการทบทวนประเด็นปัญหาในพื้นที่ นำแผนมาแก้ไขปัญหาให้เป็นระบบ มีช่องทางการเข้าถึงการรับบริการทั้งเชิงรุกและเชิงรับ มีการบันทึกข้อมูลใน Family Folder ครบถ้วน ให้วัคซีนในกลุ่มเด็กนักเรียน และตรวจสุขภาพตามเกณฑ์ในผู้สูงอายุ มีการคัดกรองหาผู้ป่วยรายใหม่ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน งานบริการให้คำปรึกษา โดยให้การปรึกษาด้านสุขภาพทุกกลุ่มวัย เช่น ปัญหาสุขภาพทั่วไป ปัญหาสุขภาพจิต การวางแผนครอบครัว โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การตั้งครรภ์ไม่พร้อม และ OSCC ด้านการจัดบริการแพทย์แผนไทย มีการจ่ายยา 10 รายการตามเกณฑ์ และมีการให้บริการทั้ง 4 ด้านคือ 1. ด้านเวชกรรม 2. ด้านการนวดไทย 3. ด้านการเภสัชกรรมไทย และ 4. ด้านการผดุงครรภ์ไทย มีการจัดให้บริการในชุมชนทั้งเชิงรุกและเชิงรับ มีการออกเยี่ยมบ้านร่วมกับสหวิชาชีพ ด้านที่ 6 ระบบห้องปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุข มีพื้นที่การปฏิบัติงาน สถานที่ทดสอบ ที่แยกเป็นสัดส่วนชัดเจน สะอาด ไม่ร้อน ไม่ชื้น และมีการจัดเวลาสำหรับการใช้งาน เครื่องมือทดสอบ มีทะเบียนประวัติเครื่องมือที่ชัดเจน มีแผนการสอบเทียบและบำรุงรักษา การจัดบริการเวชกรรมและงานคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ การบริหารจัดการระบบยา มีส่วนร่วมของเภสัชกรแม่ข่ายและหน่วยบริการปฐมภูมิ มียาใช้อย่างเหมาะสมและเพียงพอ มีการจัดทำสต็อกการ์ด และมีการจัดเรียงยาแบบ First in First out มีการเฝ้าระวังการใช้ยา เพื่อลดปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการใช้ยา มีสถานที่จัดเก็บยา เวชภัณฑ์ตามมาตรฐาน และจัดเก็บอย่างเหมาะสม งานคุ้มครองผู้บริโภค มีการดำเนินการตรวจสอบ เฝ้าระวังอาหารสด อาหารแปรรูป ในร้านค้าและร้านชำ โดยมีการให้คำแนะนำของเภสัชกรโรงพยาบาลแม่ข่าย ร่วมกับหน่วยบริการปฐมภูมิ ด้านที่ 8 ระบบป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ มีพี่เลี้ยงระดับอำเภอและพยาบาลรับผิดชอบงานป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อในหน่วยปฐมภูมิ และมีการเฝ้าระวังการติดเชื้อผู้ป่วยแต่ไม่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายสำคัญ ในส่วนของงานบุคลากรได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีครบ 100 ร้อยละ 100 บุคลากรได้รับการสร้างเสริมสุขภาพภูมิคุ้มกันโรคครบ 100 มีการจัดแบ่งพื้นที่เขตสะอาด เขตปนเปื้อน มีการจัดการขยะมูลฝอยทุกชนิดอย่างถูกสุขลักษณะ เครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ที่ปราศจากเชื้อตามมาตรฐาน และการเคลื่อนย้ายขยะมูลฝอย ผู้ปฏิบัติงานเคลื่อนย้ายต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันอันตรายทุกครั้ง ใช้ภาชนะรับมูลฝอยติดเชื้อเวลาเคลื่อนย้าย มีการเคลื่อนย้ายขยะมูลฝอยติดเชื้อไปกักเก็บที่พักรวมทุกวัน